กลับมาบ้านแล้ว อภิสิทธิ์ เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ปชป.กลับมายึดหัวหน้าพรรคอีกครั้ง โดยได้รับการเลือกตั้งด้วยเสียง เก้าสิบหกจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ในสถานีประชุมใหญ่วิสามัญของพรรคณโรงแรมมิราเคิลแกรนด์หลักสี่เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา แต่ที่น่าสนใจคืออภิสิทธิ์ไม่ได้กลับมาคนเดียว แต่เขายังดึงดูดคนรุ่นใหม่มาร่วมงานอีกด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของพรรค แต่จริงหรือไม่ที่พรรคปชป.จะเปลี่ยนแปลงไปจริงๆ หรือแค่เป็นการเปลี่ยนแปลงเพียงผิวเผิน นี่คือคำถามที่น่าสนใจ ที่สุดและเป็นสิ่งที่เราต้องติดตามต่อไป ในวาระการเลือกหัวหน้าพรรคนายเทิดพงษ์ชัยนันท์อดีต รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้เสนอชื่อนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะอดีต หัวหน้าพรรคคนที่เจ็ดขึ้นไปเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่แบบไร้คู่แข่ง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นของสมาชิกพรรคในการนำของอภิสิทธิ์แต่ที่น่าสนใจคืออภิสิทธิ์ไม่ได้เพียงแค่กลับมายึดตำแหน่งเดิม แต่เขายังมุ่งมั่นที่จะดึงดูดคนรุ่นใหม่มาร่วมงานโดยเฉพาะในกรรมการบริหารพรรค กกบห.ชุดใหม่ ซึ่งประกอบด้วย สี่สิบเอ็ด คนและมีการแบ่งงานให้ชัดเจน เช่นก่อน ณ จาติกวณิชดูแลด้านเศรษฐกิจ ดร.การดีเลียวไพโรจน์ดูแลด้านสกดิจิทัล และนางรัตเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีดูแลด้านสตรีเยาวชนความยั่งยืน นี่เป็นการแบ่งงานที่น่าสนใจและอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของพรรคแต่ที่สำคัญที่สุดคืออภิสิทธิ์ได้ยืนยันว่าเขาจะใช้เวลาเกือบทั้งหมดที่ผ่านมาเชิญชวนคนใหม่ๆเพื่อเข้ามาอยู่กับพรรคและต้องการให้สิทธิ์ทั้งรุ่นใหม่และรุ่นเก่าผสมผสานกันขับเคลื่อนพรรคซึ่งเป็นสิ่งที่ดูจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีแต่คำถามที่เหลืออยู่คือพรรคปชป.จะสามารถเปลี่ยนแปลงไปจอน อิงยิงหรือไม่และคนรุ่นใหม่เหล่านี้จะสามารถนำพรรคไปสู่ความสำเร็จหรือไม่นี่คือคำถามที่เราต้องติดตามต่อไปและเป็นสิ่งที่น่าติดตามอย่างมาก